ค่ะหนูชื่อนางเยอะจะมารีวิวสกุชชี่ในร้านแม่กันนะคะไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ
ว้าว นี
แล้ว
่
อย่าลืมมาด้วยนะ อยู่ชั้นใต้ดิน ชิ้นชิ้นแรกเป็น chocosheep ของพี่แตม
ค่ะ
นะคะ
นี่
ชิ้นต่อไปเป็นไอเอ็มไอศครีมสีรุ้งเฮ้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สีรุ้ง นะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นสีรุ้งนะ
ใช่วันนี้โหยี่ห้ออะไรทำไมพี่ชอบจังเลยอะคะ
ชิ้นต่อไป เป็นแกะนะเป็นใส่แว่นด้วย โซโลอยู่นะยังมีขายอยู่นะยังแลอยู่ด้วย ต้องรีบมาซื้อกันนะ
โอ้
ชิ้นต่อไปเป็นกระดูก
มันกระดูก นี่ต่อไปเนี่ยเป็นแม่ค้าเต็มตัวเลยนะเนี่ย
มีแบบ ชิ้นต่อไปเป็นกระต่ายสีพิงค์
น่ารักมากเลยค่ะนี่มีสองสี สีอะไรบ้างคะ
สีขาวกับสีชมพู
สีขาวภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไว้ค่ะ
อ่าโอเค
ชิ้นต่อไปเป็นแพนด้าค่ะ แพนด้าขนมปังนะ ชิ้นต่อไปรีบมาหาด้วยนะชิ้นต่อไปเป็นขวดนมยังเยอะอยู่นะชิ้นต่อไป เป็นสลามของพี่เจด้านะ
ของพี่เจด้าโหสวยมากเลยค่ะ สีไหนหนูชอบที่สุด
สีนี้เลยค่ะ
นี่
ชิ้นต่อไปเป็นอุนจิ
<laughs>
อุนจิตัวใหญ่ขึ้นนะ
อันอัน อันนี้เป็นอุนจิผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะ หรือเป็น หรือเป็นอุนจิผู้ชาย
อันนี้เป็นผู้หญิงแหละ
ผู้หญิงแล้วนะคะ ของผู้ชายหายากไปแล้วใช่ไหมคะ
ชายผู้ชายก็ไม่มีแล้ว อันนี้ชิ้นต่อไปเป็นขนมปังมีอีกสามสีเราจับฉลากได้ที่นี่เป็น
นี่
อันนี้นะ นะคะ ชิ้นต่อไปเป็นมะม่วง หายากแล้วนะอันนี้เหลือชิ้นเดียวรีบมาหาด้วย
โอ้โห มีชิ้นเดียวด้วย
อันนี้เป็นขนมปังยังมีเยอะอยู่รีบมาซื้อนะแต่ก็หมดแล้ว ชิ้นต่อไปเป็น
นี่แหละ อันนี้มาใหม่
เป็นช็อกโกแลต
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ คืออะไรอ่ะ ชื่อว่า อะไรอ่ะ ทำกับสกุชชี่ช็อป มีชื่อรุ่น อ๋อ โคอาล่า ชื่อรุ่นโคอาล่าเลยค่ะ
อันนี้อันนี้โคลาสีฟ้ากลิ่นมิ้นท์นะโคลาสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่
โอ้โห
อะ อะไรอ่ะ
มีอีกสีนึงใช่ไหมคะ สีเทา
อันนี้ก็เหลือชิ้นเดียวเรียกมาหาด้วยนะ
อันนี้หายากแล้วนะคะ
ใช่อันนี้ ร้านพี่ไว้มีเยอะอยู
ฮะหรอไม่มีแล้วเหลือแต่ที่ร้านคุณแม่อันเนี้ย <laughs> ที่ร้านพี่มีสีขาวสองอัน
อ้าว อ่ะอันนี้ เป็นมาม่าเกาหลีนะ
โอ้มีขายมาม่าเกาหลีด้วย
ต้องบีบโชว์ไหมอันเนี้ย
ไม่ต้องบีบอย่าบีบนะคะเดี๋ยวแตก
มันไม่ใช่กุชชี่นี่นะ
<laughs> หนูเคยทานไหมคะ
อันนี้คุณพ่อทานได้
คุณพ่อทานได้แล้วหนูอ่ะ
แย่
เพราะว่ามันเผ็ดเหรอคะ
แต่อันนี้มันคือขนมของจีนเพิ่งมาสั่งวันนี้นี่ก็เหมือนกันเพิ่งสั่ง
เพิ่งสั่ง
อันนี้เป็นคินเดอร์
คินเดอร์
คินเดอร์สตอชา
มีสองอัน เป็นบาร์บี้กับเรื่องอะไรคะเนี่ย
กับม้า
โบเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่มาดูฝั่งนี้ดีกว่ามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า
ติดตามพี่ไบร์ทด้วยนะ พี่ไบร์ทมีสกุชชี่เยอะมากมีโพนี่ด้วยนะ
โอ้ยสู้น้องยาย่าไม่ได้หรอกน้องยาย่ามีเยอะกว่า
นี่นะคะเป็นชีส
เป็นชีสอะไร
โอนติน
โอนติน
โอ๊ยคนหนัก
หนูเคยกินไมโลคิวบยังคะ
เคยกินแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อะไรคะพี่ไบร์ทมีขายไหม
ไม่มีค่ะ
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวหล่น
อันนี้ค่ะเป็นขนมเหลือถุงเดียวรีบมาซื้อด้วยนะ เร็วๆ
เร็วๆด้วยนะ
<laughs> ที่ต่อไปค่ะเป็นอะไรมาม่ามาม่า บังออนปันแมน
อันปังไหมอ่าถูกต้องเย้
เป็นไอติมอันนี้หนูชอบนะ
อุ้ยพี่ก็ชอบอันนี้คาปูริโกะค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เห็นพี่ใบเอาจมน้ำไปได้ไง
อันนี้เหรอ
เบาบานี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออะไรคะ
chocosheep
chocosheep slow ไหม
ฮัลโหล
slow ใช่ไหมคะ แล้ว wowpony อะคะ slow ไหมเดี๋ยวไปเอามาไปเอานู้นเอานู้นดีกว่าเอาที่แกะแล้วดีกว่า เอาที่แกะแล้วดีกว่า
ว้าววันนี้สีฟ้านะคะ
นี่จริงๆมีสีอะไรบ้างคะ
มีสีชมพูบ้างค่ะ กับสีฟ้า
มีสีชมพูสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คือกล่องมหาสมบัติสกุชชี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นของน้องยาย่าทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ของเพชรค่ะอันนี้
อุ้ยอุ้ย
ที่ต่อไปเป็นขับไก่อีลิกอันนี้ก็แลแล้วด้วยเหลืออีกสามอันแล้ว
โอ้โห
ชิ้นต่อไปเป็น
เลิศอันเนี้ย
ขนมปังยาวค่ะ
อันนี้ของยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
<laughs> โจอี้อ่านว่าโจอี้
ไม่เคย อันนี้คือเจออี้นะคะ
เนื้อดีมากเลยยี่ห้อเนี้ยพี่ไบร์ทชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
เนื้อนุ่ม
อันนี้คือคุกกี้มีหลายสีอยู่นะ
อืม
อันนี้เป็นของดีเอนะ
โอ้โห
ชิ้นต่อไปเป็นกระต่าย
แต่ของนี้ของยี่ห้ออะไรคะ
ของยี่ห้อกระต่ายเหมือนกัน
<laughs> อันไหนที่หนูชอบที่สุดในร้าน
โอเคได้เลยมาตรงนี้เลย
ได้เลย
มาตรงนี้เลย chocosheep
อ๋อชอบโกช็อก chocosheep ที่สุด
ใช่นะคะอันนี้
เดี๋ยวจะมีสีรุ้งเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะมีสี
เอ้ยไม่ใช่สีรุ้งสีสีกาแล็กซี่
อาสีกาเล็กซี่กำลังมาแล้วนะนี่ชิ้นต่อไปเป็นกระดูกหมาที่พี่บายเอาให้หมากินอ่ะ
<laughs> แต่ไม่ได้กินจริงๆนะกินปลอมๆ
ใช่นี่
มีกี่สีคะ
ที่สามสีมีสีครีมแล้วก็มีสีอะไรเนี่ย
สีดำใช่ไหมสีไหมเนื้อไหม มีเนื้อไหมมีสีชมพู นี่ อันนี้ของ Cutie Creative
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
แยมโรลหมีแพนด้าค่ะ
แยมโรบีแพนด้านี่ของแบมโป้หายากแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเลิศมากเลยค่ะนี่อันนี้ของภูนี้ภูนี้มารุ
เอ้ย ใช่ของพีนาโมรุ
<laughs> นี่อะไรคะ
เป็นแพนด้าบัน
โอ้โหแพนด้าบัน
เป็นแพนด้าหน้าอย่างเดียวนะ
แต่ย่าหน้าเหมือนแพนด้าไหม
เฮ้ยชิ้นต่อไปเป็นไอศครีมมันมีหายากแล้วด้วย
นี่
บีบไม่ได้
<laughs>
บีบได้แต่ข้างบน
นี่น่ารักมาก ๆ เลย
ชิ้นต่อไปเป็นไอ้นี่มาการองเป็ด
มาการองเป็ด อันนี้พี่ไม่ค่อยเห็นแล้วเหมือนกันนะ ใช่ไหม
เอาไปขายเลย
เอาไหมหนูให้หนูขาย หนูขายในนี้ได้ไหม
มาที่ไหนคะเนี่ย
มาที่
ร้านอะไรคะ
ร้านเซนเอ้ย
ร้านชื่อร้านว่า
วอโพนี่เกษตรวังวินค่ะ
<laughs> แต่ที่นี่สาขาอะไรคะ
สาขาสาขาอะไร
แจ้งแจ้งอะไรนะ
แจ้งวัฒนะ
ถูกต้องค่ะอยู่ข้างล่างเลยชั้นใต้ดินนะคะ
ใช่ชั้นจีนะ
ให้น้องยาย่า หยิบสกุชชี่ ที่เป็น
อะไร
รูป My Melody นับหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โหชนะได้แล้ว
สีชมพู
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะ สรุปว่าชนะใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
เกมต่อไปนะคะให้หยิบสกุชชี่ที่เป็น ที่เป็น
อะไร
ที่เป็นเด็กผู้หญิง
หนึ่งสองอ่ะสามใช่เหรอสี่เจ็ดห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบนั่นแหละถูกแล้วอันนี้แหละค่ะนี่ไง อันนี้หายากด้วยนะคะ
อ่ะไปดูรอบที่หนึ่งใหม่
นี่ รอบที่หนึ่งมาอีกเหรอ
ค่ะ
คุณแม่จะว่าไหมอ่ะคุณแม่จะว่าไหมคะ
ขอเล่นหลายรอบได้ไหม หาดูชิ้นต่อไป
ต้องถามมีก่อนมีว่าไหมหนูวิ่งในร้าน
ชิ้นต่อไปเลย ไปเลย
ให้หาสกุชชี่ที่ เป็น เป็นเป็นเป็น
เป็นอะไรอีกอ่ะ
ปอมปอม
เป็น วูลิน
ปอมปอมบูลิน นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ ทันไหมเนี่ยโอ้ทันพอดีเลย
เอาเอาอ่ะมา รอบต่อไปกัน
อันนั้นต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อะไรดีคะ ให้คุณแม่ออกโจทย์ไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
ตกลงว่าชิ้นไหนใหญ่สุดในร้าน
เป็นชิ้น
สกุชชี่ชิ้นไหนที่ใหญ่ที่สุดในร้านอ่าหาเร็วหาเร็ว
โอเคค่ะ
พี่ไบร์ทให้เวลาสิบวินาที นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ้ออันนี้เหรอ ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วจะเจอน้องยาย่าได้วันไหนบ้างคะ
วันวันนี้แหละค่ะ
<laughs> ถูกค่ะ จะเจอน้องยาย่าวันนี้นะคะ <laughs> โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ